ประกาศิตราชามังกรบทที่ 3743 การต่อรองเฉินปิงติดตามเซินจิซีไปรอบๆตลาดแม้ว่าจะมีของมากมายบนแผงขายของแต่ก็ไม่มีของดีเลย แต่หลังจากที่พวกเขาเดินไปได้ไม่กี่ก้าวพวกเขาก็พบแผงขายของตรงหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยผู้คน ไปกันเถอะข้างหน้าต้องมีสมบัติอยู่ไปดูเซินจิซีบอกได้ทันทีว่ามีสมบัติอยู่ที่แผงขายของตรงหน้าไม่เช่นนั้นคงมีคนดูไม่มากนักทันทีที่เฉินปิงและคนอื่นๆเดินเข้ามาพวกเขาก็ได้ยินทุกคนพูดคุยกัน กระดองเต่าสีดำนี่ของปลอมเหรอ ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาทนต่อการโจมตีจากคนที่แข็งแกร่งได้เขาล้อเล่นนะ มันควรจะเป็นเรื่องจริงแต่หากคุณได้กระดองเต่าสีดำจำนวนโหลในคราวเดียวคุณจะมีโชคลาภ ถึงแม้กระดองเต่าดำนี้จะมีจริงแต่ก็ต้องใช้ร่วมกับยันมันไม่มีประโยชน์สำหรับพระภิกษุทั่วไปใครในพวกท่านจะวาดยันได้เหรียญวิญญาณครึ่งล้านนั้นไม่แพง แต่จะเป็นการยากที่จะหาอาจารย์ยันระดับสูงมาวาดยันได้เหรียญวิญญาณหลายล้านเหรียญก็เพียงพอแล้ว จู่ๆเฉินปิงก็เริ่มสนใจหลังจากฟังการสนทนาของพระเหล่านี้และรีบเร่งเข้ามา เฉินปิงค้นพบว่าเจ้าของแผงขายของเป็นชายชราที่ดูแก่ไปนิดมีกระดองเต่าลึกลับหลายสิบตัววางอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆแล้วกระดองเต่าเหล่านี้มีขนาดเท่าๆกันและมีร่องรอยของพลังงานทางจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สัมผัสได้ถึงภายในกระดองเต่า เฉินปิงนั่งยองๆหยิบกระดองเต่าสีดำขึ้นมาแล้วสังเกตอย่างระมัดระวังเส้นของกระดองเต่าสีดำเหล่านี้ชัดเจนและมีพลังวิญญาณออกมาจากภายในพวกมันไม่ควรเป็นของปลอม แม้ว่ากระดองเต่าสีดำนี้จะแข็งมากแต่ก็ใช้ได้กับเครื่องรางของขลังเท่านั้นหากไม่ได้สลักยันไว้บนกระดองเต่าสีดำสิ่งนี้ก็ไม่ดีเท่ากับเกราะไหมทองธรรมดา อย่างไรก็ตามหากคุณสามารถแกะสลักยันและร่วมมือกับกระดองเต่าดำได้มันก็จะไม่มีปัญหาในการต้านทานการโจมตีของปรมาจารย์ส่วนการโจมตีจะแข็งแกร่งแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับระดับของปรมาจารย์ยันที่แกะสลักยันไว้ ไปดูที่อื่นเถอะสิ่งนี้ไร้ประโยชน์มาก เซินจิซีดึงเฉินปิงแล้วพูด เหรียญวิญญาณ500,000 เหรียญไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยในสายตาของพระธรรมดาเหล่านี้และการถือไว้ในมือก็ไม่มีประโยชน์หากคุณกำลังมองหาปรมาจารย์ยันระดับสูงเพื่อแกะสลักคุณไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เฉินปิงมีความสุขมากหลังจากได้ยินสิ่งที่เฉินจีซีพูดแต่เขาไม่แสดงสีหน้าเขากลัวว่าเจ้าของแผงจะใช้โอกาสนี้ขึ้นราคาถ้าฉันต้องการทั้งหมด กระดองเต่าสีดำนี้จะถูกกว่านี้ได้ไหม เฉินปิงถามเจ้าของร้าน คุณต้องการทั้งหมดเลยเหรอเจ้าของร้านมองเฉินปิงด้วยความประหลาดใจครับผมอยากได้ทั้งหมดแต่ราคาต้องถูกเฉินปิงเล่นซอกับกระดองเต่าสีดำเหล่านั้นอย่างไม่เป็นทางการโดยไม่แสดงความสนใจมากนัก เจ้าของร้านมองไปที่เฉินปิงจากนั้นมองไปที่กระดองเต่าสีดำของเขาเองและพูดว่า นี่คือกระดองเต่าสีดำ13กระดองแค่ให้เหรียญวิญญาณมา5 ล้านเหรียญให้ฉันหน่อยดีเฉินปิงไม่ลังเลเลยเขาหยิบเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงออกมา5เหรียญแล้วโยนให้เจ้าของแผงลอย จากนั้นโยนกระดองเต่าสีดำ13อันเข้าไปในแหวนเก็บของ หลังจากการทำธุรกรรมเสร็จสิ้นเฉินปิงก็ลุกขึ้นและจากไปโดยไม่หยุดเลย เมื่อเห็นเฉินปิงมีความสุขมากเจ้าของร้านก็แสดงสีหน้าเสียใจเล็กน้อย หากเขารู้ดีกว่านี้เขาคงจะขึ้นราคาให้สูงขึ้นเพราะคนอื่นๆตกตะลึงเมื่อเห็นเฉินปิงซื้อกระดองเต่าดำอย่างมีความสุข โดยเฉพาะเซินจิซีที่รีบตามเฉินปิงและพูดว่าสหายลัทธิเต๋าฉันไม่บอกคุณหรอกแม้ว่าคุณจะมีเงินคุณก็ใช้มันแบบนี้ไม่ได้คุณมันเสียเงินเซินจิซีดูเศร้าใจราวกับว่าเขาใช้เงินของตัวเอง เมื่อเห็นเซินจิซีเช่นนั้นเฉินปิงก็ยิ้มและไม่พูดอะไรผู้ชายคนนี้เป็นคนขี้เหนียวจริงๆฉันคิดว่าเงินสำคัญกว่าชีวิตตลาดนี้มีแผงขายของระดับไฮเอนด์บ้างไหม ไปซื้อของตามบ้านช้าเกินไป เฉินปิงต้องการไปที่แผงขายของระดับไฮเอนด์โดยตรงหากคุณต้องการหาของดีๆในแผงลอยธรรมดาธรรมดาแบบนี้ก็เหมือนกับการมองหาเข็มในกองหญ้า บทที่ 3744 กดอยู่ที่นี่เซินจีซีคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกระซิบ ฉันรู้จักการประมูลแต่เพื่อเข้าร่วมการประมูลทุกคนต้องจ่าย1 ล้านเหรียญวิญญาณ ดังนั้นฉันจ่ายเงินให้คุณแล้วพาฉันไปที่นั่นเฉินปิงรู้ว่าเครื่องวิเศษหมายถึงอะไรผู้ชายคนนี้ไม่ต้องการใช้เงิน เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งที่เขาพูดเขาก็ยิ้มทันทีและพูดว่าเอาล่ะฉันจะพาคุณไปที่นั่นฉันไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน เซินจีซีพาเฉินปิงผ่านตลาดแล้วมาที่พระราชวังที่ประตูพระราชวัง มีพระภิกษุสองคนจากระดับที่7ของอาณาจักรความทุกข์ยากกำลังเฝ้าอยู่ เมื่อเห็นความแข็งแกร่งของผู้พิทักษ์คนนี้เฉินปิงกอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยเขารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าเจ้าของที่อยู่เบื้องหลังตลาดใต้ดินนี้ช่างไม่ธรรมดา เมื่อเห็นเซินจิซีและเฉินปิงกำลังมาทหารยามคนหนึ่งก็ยื่นมือออกมาเฉินปิงตกตะลึงและเฉินจีซีก็รีบพูดว่า เอาเงินมาให้ฉันหน่อยสิ จากนั้นเฉินปิงก็เข้าใจและเขาก็รีบหยิบเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วง2เหรียญออกมาแล้วส่งมอบให้ เมื่อเห็นเหรียญวิญญาณทองคำสีม่วงยามทั้งสองก็หลบไปทางซ้ายและขวา จากนั้นทั้งสองก็โบกมือเบาๆในเวลาเดียวกันเฉินปิงและเครื่องจักรศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ปกคลุมไปด้วยออร่าลึกลับ ออร่านี้เป็นเหมือนเกราะป้องกันวิญญาณที่ห่อหุ้มทั้งสองไว้ เฉินปิงขมวดคิ้วเล็กน้อยโดยสัญชาตญาณต้องการต่อต้าน อย่าขยับไม่เป็นไรเพื่อป้องกันไม่ให้ลมหายใจรั่วไหลออกมาคนที่เข้ามาห้ามเปิดเผยลมหายใจแล้วเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะสินค้าบางชิ้นในการประมูลครั้งนี้ไม่มีค่า และทำเพื่อความปลอดภัยของผู้ซื้อมันจะเป็นอันตรายมากไหมถ้ามีคนเฝ้าดูเซินจีซีติดตามเฉินปิงและบอกกฎให้เขาฟัง เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตระหนักว่านี่คือการปกป้องผลประโยชน์ของผู้ซื้อ นอกจากนี้ยังเป็นการป้องกันหากมีคนทะเลาะกันเพื่อสิ่งเดียวกันหลายคนผู้ซื้อรายสุดท้ายจะถูกจับตามองอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ทราบตัวตนของผู้ซื้อหรือแม้แต่ตรวจลมหายใจของเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเมื่อใด ออกจากการประมูลใคร เฉินปิงเดินตามเซินจีซีเข้าไปในพระราชวังในเวลานี้มีพระภิกษุจำนวนมากนั่งอยู่ข้างใน อย่างไรก็ตามก็ไม่แน่ใจว่ารูปลักษณ์ของพระเหล่านี้เป็นของจริงหรือของปลอม เฉินปิงติดตามเซินจีซีและพบที่นั่งด้านหลังนั่งรออย่างเงียบๆผ่านไปประมาณ10 นาทีพระภิกษุอีกหลายรูปก็เข้ามาทีละคนจากนั้นประตูวังก็ปิดลง และพระราชวังทั้งหลังก็ถูกห่อหุ้มไว้อย่างแรง ถึงเวลาแล้วและการประมูลกำลังจะเริ่มขึ้นพวกคุณบางคนเป็นคนแก่และบางคนก็มาใหม่ดังนั้นฉันจะอธิบายกฎอีกครั้งผู้ที่มีราคาสูงสุดของสิ่งของทั้งหมดจะได้รับมันไม่มีใครที่นี่รู้ตัวตนของคุณ ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าจะใช้ตัวตนของคุณเพื่อทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ปลูกฝังธรรมดาหรือผู้อาวุโสนิกาย คุณจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันที่นี่ การประมูลครั้งนี้ยอมรับเฉพาะเงิน ไม่ใช่ผู้คนไม่มีใครควรคิดจะสร้างปัญหาที่นี่ ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมา ชายชราผมขาวเดินช้าๆขึ้นไปบนเวทีและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาอย่างยิ่ง ชายชราคนนี้ไม่ได้ซ่อนรัศมีของเขา และความแข็งแกร่งของเขาที่จุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากก็ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน บางทีนี่อาจจะทำให้ผู้คนในที่เกิดเหตุตกใจมากขึ้นก็ได้ คำพูดของชายชราได้ผลดีมากจริงๆฉากที่มีเสียงดังเล็กน้อยเมื่อกี้ตอนนี้เงียบลงมากแล้วเมื่อเห็นทุกคนสงบลงชายชราก็พูดต่อ ที่นี่ก็มีกฎเช่นกันนั่น